ศาลเจ้าแม่กวนอิมจ้า ศักดิ์สิทธิ์อยู่หน้าตลาด คนนับถือกัน คนผ่านไปผ่านมาไหว้ ท่านจะศักดิ์สิทธิ์มากจ้า ศาลเจ้าแม่ คนขออะไรอะไรจะได้หมดจ้ะ ศักดิ์สิทธิ์มากจ้า ตอนเช้าๆคนจะไหว้กัน หน้าตลาดสด หน้าตลาดสดจ้า คนผ่านไปผ่านมาจะไหว้กัน ไหว้ศาลจีนมั่ง ไหว้ศาลไทยมั่ง รวมๆกัน ศาสนาไหนก็สอนให้เราเป็นคนดี อยู่หน้าตลาด คนจีนส่วนมากเขาจะไหว้กัน ตอนเช้าๆ คนก็จะมาไหว้กัน